สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับอวยพรวันเกิดของคุณชัยนะครับ วันนี้ก็ก็อายุเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามผลงานบริษัทของเราคุณชัยไทยปราตุง แล้วก็เรามีผลงานเยอะแยะมากมายที่มาให้นะครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามทางเราช่องทางเพจช่องทาง YouTube TikTok นะครับ แล้วก็หลายๆอย่างหลายๆอย่างที่เข้ามาแล้วเราให้ความรู้คนไทยเอาเอาเอาน้องมีตังไปข้างนอกเถอะนะครับผม <coughs> บอกข้อดีสักหน่อยน้องมีตังมีอะไรบ้างเนี่ย <laughs> น่ารักอ่าน่ารักนะครับผมเนาะก็มาวันนี้เรามีเรื่องที่
น่ารัก
ใช้ เอ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับหรือประเทศไทยเนี่ยที่เป็นเมียฝรั่งทั้งหลายอ่ะเรามาพูดคุยเรื่องนี้กันเพราะหลายๆคนบอกคุณชัยอยากให้คุณชัยพูดคุยเรื่องนี้ได้ไหมเพราะว่ามันทำให้สังคมที่ต่างประเทศไม่รักใคร่กันแล้วนะครับแล้วก็สังคมการอิจฉากันเนี่ยเพื่อนต่างๆนานาครับก็อยากอธิบายให้ฟังว่าเป็นไงบ้างอ่ะสวัสดีน้องขวัญอ่ะ
สวัสดีค่ะ ขวัญนะคะ สวัสดีเอฟ
ครับผม
ซี คุณชัย
<coughs>
ทุกๆท่านนะคะ
ครับ
ก็วันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่องนะคะ เลิกอิจฉาได้แล้วก่อนที่ชีวิตจะจมไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
อืมนะครับสำหรับสาวเมียฝรั่งคนไทยด้วยแล้วแต่ครับเรามาคุยเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าบางคนอยู่ต่างประเทศไม่คบคนไทยด้วยกันแล้วบางคนก็ทะเลาะวิวาทเรื่องนี้อันนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้กันก่อนครับผมมา
ค่ะ ก็คุณเคยทำคุณเคยถามตัวเองบ้างไหมคะว่าวันนี้เหลืออะไรอยู่บ้าง
อืม
นอกจากนิสัยขี้อิจฉาใส่ร้ายโพสต์แขวะและคอยจ้องจะทำลายคนอื่น
อืม อันนี้คือความอิจฉาของคนไทยบางคนนะบอกว่าคนไทยบางคนที่ขี้อิจฉาผมไม่รู้นะว่าคุณจบปอะไรมาผมไม่รู้ว่าคุณ ตอนที่ทำงานอยู่ประเทศไทยทำงานอะไรนะผมไม่รู้อะไรนะแต่สำคัญที่สุดคือว่า เมื่อคุณขี้อิจฉา หนึ่งสุขภาพร่างกายของคุณก็ไม่ดีสองก็คือว่าทุกสิ่งอย่างมันล่มจมหมดเพราะว่าความอิจฉาทำให้คุณไม่มีความสุขหน้าคุณทุกทุกอ่ะทำไมคนนี้ดีกว่าทำไมคนนี้ดีกว่าทำไมฉันไม่ดีนะครับอันนี้ แนะนำว่าเลิกได้แล้วนะครับอ่ะต่อครับ
ค่ะ ก็คุณโชคดีแค่ไหนนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ ขณะที่อีกหลายคนนะคะหมื่นหรือว่าอีกหลายหมื่นคนในประเทศไทยค่ะที่ยังต้องรอคิวยื่นวีซ่าค่ะ
ครับ อืม อืม ครับก็หลายๆคนที่อยู่ประเทศไทยเขาลำบากอยู่เลยแต่คุณเป็นคนหนึ่งที่โชคดีมากที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะครับคนอื่นยังลำบากอยู่เลยแต่คุณก็คิดคิดอิจฉาชาวบ้านเนี่ยอันนี้เรื่องนี้น่าน่าคุยกันก่อนนะครับอ่ะต่อครับผม
ค่ะ แต่ก็คุณได้โอกาสมาแล้วก็อย่าแบบเอ่อเขาเรียกว่าใช้แบบเลอะเทอะค่ะ
อืม
แทนที่จะทำมาหากิน
อืม
กับเอาเวลามานั่งจับผิดคนอื่น หรือแทนที่จะเอาเวลามาสร้างเนื้อสร้างตัวกับใช้เวลาใส่ร้ายทำลายบ้านเอ่อคนบ้านเดียวกันก็คือประเทศไทย
เออ อืม เพื่ออะไร ถ้าขวัญถ้าพูดเรื่องนี้เพื่ออะไรสมมติว่าขวัญไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหม
ค่ะ
ทำงานบริษัทเอ่ยทำร้านอาหารเอ่ยเป็นคนเสิร์ฟเป็นแม่ครัวทำความ <coughs> ขอโทษทีครับทำความสะอาดหลายๆอย่างแล้วไม่อิจฉาเพื่ออะไรคุณไปเพื่อเน้นเพื่ออะไรเพื่อไปหาเงินใช่ไหม แล้วคุณไปนั่งอิจฉาคนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่าเป็นมันเป็นทุกข์ไหมก็เป็นทุกข์เนาะ
ใช่
ใช่ถ้าไปขวัญน่ะขวัญแต่งงานที่นั่นแล้วไปอยู่ที่นั่นขวัญคิดยังไงวะไปทำมาหาเงินใช่ไหม
ใช่ค่ะก็
เออ
เอ่ออย่างน้อยเราก็ได้ถ้าเกิดเราเอ่อพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราเลิกกับสามีไปใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
อ่าเราทำงานเรายังมีเงินบำนาญของเราเอง
ฮะ <coughs> ก็จะเลี้ยงของเราเองมีงานทำนะครับผมก็อันนี้ก็ดีอ่ะต่อครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะก็บางคนนะคะเห็นคนอื่นเปิดร้านลูกค้าแน่นก็อิจฉาเห็นคนหน้าตาดีแต่งตัวดีก็หาว่าแย่งผัว
อืม อ้าว
ค่ะ
ฮะ
เห็นคนพูดได้หลายภาษาก็คิดว่าเขาทำตัวเป็นฝรั่งหลอกแขก
อ่าเหมือนผมใช่ไหม <laughs> อ่ะ
อ่าแล้วก็เห็นใครขยันทำงานก็หาว่าเขาสร้างภาพ
ครับ ครับ นั่นคือการอิจฉาคนต่อครับผม
ค่ะ แต่ตัวคุณนะคะต้องถามตัวคุณก่อนนะคะว่าทำอะไรสร้างอะไรส่งเงินกลับบ้านไหม
อืม อืม อืม
อยู่อยู่กับสามีด้วยความรักหรือว่าผลประโยชน์
อ่าบางคนนะ ยังไงก็ได้มีสัญญาสามีภรรยาเซ็นอย่างเดียวไม่สนใจนะครับเพราะเป็นทางผ่านบางคนผู้หญิงใครบางคนนะที่แต่งงานคนไทยที่ประเทศไทยนะหรือแต่งงานที่นั่นเขาให้เซ็นอะไรก็เซ็นเพราะอะไรเพราะอยากอยู่ที่นั่นพอเซ็นเรียบร้อยแล้วเป็นไงต่ออยู่ด้วยกันไม่ได้โดนบังคับค่ะ ผมคิดว่าคุณไม่ได้โดนบังคับอ่ะผมคิดว่าคุณเต็มใจที่จะเซ็นเพื่อเป็นทางผ่านเท่านั้นเองจริงไหมขวัญ
ใช่ค่ะ
และปัญหาตอนนี้มันเยอะมากเลยนะ
ใช่
เซ็นไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเซ็นไปเถอะผลสุดท้ายปุ๊บพอมีปัญหากลับมาเขาหลอกลวงดิฉันค่ะอันนี้เราก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างครับเพราะว่าผมถามว่ามีคนแปลแล้วข้างในแล้ว มีทนายความมีอะไรต่างแต่คุณนี่ยังเซ็นเหมือนเดิมเพราะว่าคุณรับผิดชอบตัวนี้ด้วยพอจะหย่าร้างปุ๊บโดนกระทำค่ะอันนี้เราไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับผมอ้าวต่อครับ
ค่ะก็ ก็ต้องดูเนาะว่าคุณทำอะไรบ้างแล้วก็คุณจะมีคุณค่าอะไรให้ลูกเนาะบางคนก็ลูกที่ต่างประเทศหรือว่าลูกที่เมืองไทยก็ทำอะไรให้เขาภูมิใจได้บ้าง
อืม อ่ะ อ่าบางครั้งบางคนก็อิจฉาคนนี้อิจฉาตาร้อนแล้วลูกก็เห็นมันก็เห็นว่าเอ้แม่ทำไมต้องไปอิจฉาแม่ทำไมไม่เอาครอบครัวมาก่อนแม่ทำไมต้องยุ่งเรื่องชาวบ้านเพราะอะไรผมถามจริงคุณมีความสุขไหมในเรื่องนี้อ่ะเขาอาจจะมีความสุขนะยุ่งเรื่องชาวบ้านผมอ่ะไม่มีเวลายุ่งเรื่องชาวบ้านเลยครับผมเพราะผมยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับผมเดินเรื่องอะไรผมจะได้เงินเราเป็นบริษัทนะครับผมแต่ว่าการที่คุณไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยครับผม เอฟ ซี ทุกท่านการที่คุณไปอยู่ต่างประเทศน่ะคุณโชคดีแล้วที่ไปอยู่ที่นั่น แต่คุณสามารถโชคร้ายได้เพราะคุณไม่ทำ ถ้าคุณโชคดีก็คือว่าคุณตั้งใจทำงานเรียนหนังสืออะไรต่างๆจากนั้นตั้งใจทำงานหาเงินเพื่ออนาคตของตัวเองแต่บางคนไม่หาเงินเกาะสามีอย่างเดียวหรือภาษาชาวบ้านก็เกาะผัวกิน
ค่ะ
อ่ะเอาตรงๆก็ให้ผัวเลี้ยงอย่างเดียวให้ผัวเลี้ยงอย่างเดียวพอพอไปมาไปมาปุ๊บหย่าร้างบอกว่าทำอะไรไม่เป็นเลยเอกสาร เรามีลูกค้าหลายคนใช่ไหมขวัญที่ทำอะไรไม่เป็นเลย
ใช่ค่ะ ใช่
รอสามีบอกแล้วบอกว่าสามีทำให้หมดเลยแล้วตอนนี้สามีตายไปแล้วคุณต้องทำเองเพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มต้นที่เรียนหนังสือคุณต้องเริ่มต้นเรียนวัฒนธรรมที่นั่นคุณต้องเริ่มต้นรู้จักวัฒนธรรมที่นั่นแล้วก็รู้จักการใช้ชีวิตให้อยู่รอดด้วยที่นั่นไม่ใช่อาสามีสามีสามีพอสามีตายปุ๊บไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้เรื่องทำอะไรเลยอันนี้ก็สำคัญด้วยอ่ะต่อครับขวัญ
ค่ะ ก็บางคนถึงขั้นแต่งเรื่องใส่ร้ายนะคะ
อืม
ผ่าน Facebook ค่ะ ให้คนอื่นเข้าใจผิดนะคะ
อ่ะอันเนี้ยสำคัญมากอ่ะเยอะมากนะที่ต่างประเทศน่ะ เอาเอาคลิปบางคนก็ลงคลิปมา
ใช่ค่ะ
<coughs> บางคนก็อะไรนะ ไปแต่งเรื่องอย่างนี้นะนี่โกงคนนี้นะอันนี้โกงคนนี้นะโดยคุณไม่ไปถามเขาว่าเป็นไงบ้าง
ค่ะ
อ่ะแต่นี่ก็เรื่องจริงบางคนก็อย่านะไอ้นี่ไม่ดีนะไอ้คนนี้ไม่ดีนะผมถามแล้วคนเป็นคนดีหรือเปล่าล่ะไปฟังแล้วไอ้คนที่ฟังอ่ะก็อย่าหูเบานะครับวันนี้เขาว่าคนนี้เขาว่านี่พรุ่งนี้เขาสามารถว่าคุณได้นะครับผมเนาะผมไม่ใช่ผู้หญิงนะผมผู้ชายนะครับผมไม่มีโรคโรคพวกนี้ผมไม่มีผมไม่สนใจใครจะอิจฉาตาร้อนผมไม่สนใจผมสนใจว่าผมทำมาหาเงินดีสุดแต่ว่าถ้าคุณไปอยู่ที่นั่นแล้วเนี่ยนะครับแล้วทะเลาะกันเอาเอาไปลงในเพจบ้างให้คนอื่นเขาดูไม่ดีเอาไปลงเพจคนนี้เอาลงเพจนี้ไปเล่าให้คนอื่นว่าตัวเองส่วนมากคนไทยนะฝันนะเล่าเรื่องที่ของตัวเองดีที่สุดแต่เรื่องที่ของตัวเองไม่ดีไม่เล่า แล้วจะให้คนอื่นเขาอิจฉาให้คนอื่นเขายังไงเสียความรู้สึก ทำยังไงบูลลี่ให้เขาได้อันนี้คือคุณไม่ได้รักใคร่กันเลย แล้วคุณไปที่นั่นเพื่ออะไรเพื่อไปหาเงิน นะเพื่ออนาคตของตัวเองแต่นี่คุณไปเพื่อ ว่าฉันรวยฉันดีฉันฉันสามารถฉันมีเงินสามีฉันรวยเว้ยผัวกูรวยเว้ยกูทำไงก็ได้อันนี้ผมแนะนำว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยครับ
ค่ะ
พอสามีคุณตายปุ๊บมาหัวเน่าหัวเน่าเลยเพราะอะไรทำอะไรไม่เป็นเลย กี่คนนะขวัญที่มาหาเรา
เยอะเหมือนกันค่ะ
และทำเป็นไหมเขามีเงินเยอะแยะ
ทำไม่เป็นขนาดบางที
ทำไม่เป็นพูดก็ไม่เป็น
ใช่ ไปธนาคารก็ยังทำธุรกรรมไม่ได้
ไม่ได้เลย
ค่ะ
อ่ะภาษาก็ไม่ได้เอกสารอ่านไม่ได้ไม่ทำไม่เป็นแต่คุณอยู่ที่นั่นตั้งนานยี่สิบปีแล้ว
ใช่
ทำอะไรไม่เป็นเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ในด้านนี้นะครับอ่ะต่อครับ
บางคนก็แจ้งความเท็จค่ะ ใส่ร้ายโดยเฉพาะร้านอาหารค่ะร้านนวดว่าเขาขายบริการบ้าง
โอ้ อืม
ค่ะ ที่หนักไปอีกก็บางคนก็โดนอัดคลิปเสียง แคปแชทนะคะ
โอ้
ไปโพสต์ประจานหรือส่งคลิป
อืม
นะคะ ไปให้คนที่ เอ่อ คนนั้นรู้จักโดยที่ไม่ขออนุญาต
อันนี้ก็ผิดกฎหมายเพราะบางครั้งอ่ะการอิจฉาของคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะ บางครั้งนะเราพูดความจริงนะ เอฟ ซี นะ ไอ้ร้านนี้เปิดร้านนะร้านนวดไอ้นี่ร้านนี้เปิดร้านนวดก็อิจฉาทำไมลูกค้าไปอยู่ที่นั่นเยอะเพราะอะไรหนึ่งฝีฝีมือตัวเองไม่มี สอง นวดไปด้วยเล่นมือถือไปด้วย สามเอาละคือคือเอาใจลูกค้าไม่เป็นแต่ร้านนั้นก็เอาใจเขามีเทคนิคการนวดของเขาเขา feeling กับการนวดของเขาเขาชอบแต่คุณนวดแค่เอาเงินเฉย นวดเอาเอาเงินกับการทำงานชอบงานไม่เหมือนกัน สมมติผมชอบงานทำทางด้านนี้ใช่ไหม เอฟ ซี ผมก็ชอบผมบริการเต็มที่ แต่บางคนแค่นวดนวดไปก็อยากได้เงินชั่วโมงจบเท่านั้นเองพอผลงานไม่ดีปุ๊บลูกค้าบอกโอ๊ยร้านนี้นวดดีกว่าฉันไปหาร้านนี้ว่ะแล้วไปแจ้งความว่ามีค้าบริการใช่ไหม โดยที่ร้านนี้เขาไม่มีค้าบริการ เขาทำถูกต้องตามกฎหมายเขามีภาษีจ่ายทุกอย่าง แต่ร้านคุณไม่ทำอะไรเลย แต่คุณอิจฉาแล้ว แล้วก็จากนั้นคุณก็แจ้งความตำรวจไปแจ้งไหมไป แจ้งความแล้วไปไหมไปแต่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้
ใช่
แล้วการการอิจฉามันก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จากหนัก อาจจะเบาเป็นหนัก หนักเรื่อยๆ จนบางคนหลาย ๆ คนก็เบื่อในสิ่งนี้ รู้ไหมทำไมขวัญคนไทยที่ต่างประเทศไม่อยากคุยกัน
อืม
ขวัญไม่เคยไปต่างประเทศ
ใช่ก็เลยอาจจะไม่ทราบข้อนี้
คนต่างประเทศหรือคนไทยเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่อยากคุยกันเพราะตอนแรกมันดี พอเล่าเรื่องนู้นเล่าเรื่องนี้ทำนู่นทำนี่กลับกลายว่าเขามากัดคนเอง นะครับผมเพราะฉะนั้นการที่เรามาเล่าเนี่ยเรื่องนี้ให้ฟังนะครับผมอยากเตือนสาวๆใหม่นะที่อยากไปต่างประเทศ คุณไปที่นั่นเพื่ออนาคต คุณไปที่นั่นเพื่ออนาคตไม่ใช่คุณไปที่นั่นแล้วแค่ไปเที่ยว หรือคุณไปแค่ไปหาสามีไปอยู่กินสามีคุณไปแล้วคุณต้องเรียนวัฒนธรรมเขา คุณต้องเรียนหนังสือตามกฎหมายที่กำหนดให้ คุณต้องทำงานเลี้ยงครอบครัวคุณต้องทำอะไรเพื่อให้ตัวเองไม่ใช่ขอสามีขอสามีไปนานๆปุ๊บสามีบอกอ่ะเอาเงินอีกแล้วเหรอเอาเงินอีกแล้วเหรอให้แม่พ่อแม่เธออีกแล้วเหรอทำไมเธอไม่หาเงินล่ะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทุกท่านครับเรามีความสามารถคุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้ไม่ใช่พึ่งพาสามีตลอดเวลา ใครจะว่ามาอะไรหมูหมาตะไก่คุณไม่ต้องสนใจหรอกคุณสนใจตัวเองเอารอดเป็นยอดดีเท่านั้นแหละคุณสามารถที่จะทำงานเลี้ยงตัวเองได้แล้วสามีเหมือนกันไม่ใช่เพื่อน <coughs> ผมถามมาเพื่อนคุณ วันนี้เขาเป็นเพื่อนพรุ่งนี้เขาเป็นศัตรู เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องสนใจ สิ่งที่ทำก็คือ เลี้ยงตัวเองให้รอดเท่านั้นเองเป็นยอดดีทำงานศึกษาเรียนภาษามีลูกเลี้ยงลูกนะครับพอลูกโตปุ๊บทำงานเก็บเงินภูมิใจในตัวเองว่าฉันทำได้ ไอ้คนที่พูดมากพูดใส่ร้ายคุณ คุณไม่ได้ขอข้าวเขากิน เข้าใจไหมครับ เอฟ ซี คุณไม่ได้ขอข้าวเขากินนะครับคุณอย่าไปสนใจว่าเขาจะให้พูดดีไม่ดีอย่าไปสนใจสนใจตัวเองดีกว่าว่าวันนี้เราทำดียังวันนี้เราทำอะไรให้ตัวเองยังวันนี้เราเก็บเงินตัวเองยังเพราะว่าไอ้คนที่พูดมากผมถามหน่อยอยู่หลวงขวัญเต็มเลยนั่งข้างหน้าร้านกาแฟจุดๆๆของอเมริกานั่งสีเขียวอ่ะ <coughs> น่ะมานั่งแล้วคุยกันเรื่องไอ้นี่ไม่ดีเว้ยไปดูหน้าไอ้คนนี้ไม่ดีเว้ยไอ้คนนี้ไม่ดีผมถามเลยคนที่พูดดีหรือเปล่าอ่ะ เอาจริงๆสังคมต่างประเทศอ่ะอวดกันอวดกันมากประเทศไทยไม่เท่าไหร่นะ นะแต่ต่างประเทศอวดมีความรู้ไม่มีความรู้นะครับผมคนเขาไม่อยากอวดเขาไม่อยากคุยด้วยหรอก ไอ้นี่มาฉันอย่างงู้นฉันอย่างนี้นั่นอย่างนี้อย่างนี้แล้วทำตัวเหมือนตัวเองมีความรู้เยอะถึงผลท้ายไม่มีไม่มีหาเหวอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมบอกก่อนนะ เอฟ ซี นะ ไม่จะสนใจ สน <coughs> ใจตัวเองเอาเอาให้รอดเป็นยอดดีเท่านั้นเองอ่ะต่อครับขวัญ
ค่ะก็อย่างที่คุณชัยแจ้งนะคะว่าการที่คุณโพสต์หรือว่ากลั่นแกล้งแจ้งความเป็นแจ้งความเท็จค่ะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในหลายประเทศนะคะ
อ่ะ อ่ะ
ซึ่งมันจะทำให้คุณกำลังลากตัวเองลงนรกโดยไม่รู้ตัวค่ะ
ใช่เพราะอะไรผมมีเคสเคสหนึ่งที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ ไอคนเนี้ยเป็นเพื่อนกันรักกันนะไปเที่ยวด้วยกันไปนู่นไปนี่ผลสุดท้ายไปแตกกัน เพราะอะไรเพราะผู้ชาย แย่งผู้ชายคนเดียวกัน ไอ้นี่ก็อยากได้ไอ้นี่อยากเพราะผู้ชายเขาเป็นหมอไอ้นี่ก็อยากได้ไอ้นี่อยากได้แย่งผู้ชายเพราะเป็นหมอ ไปมาไปมาปุ๊บด่ากันไอ้พอจไอ้เจ้าตอนแรกคบคนนี้ก่อนเพื่อนคนนี้ใช่ไหม คบไปเรียบร้อยปุ๊บมาคบคนนี้ไอ้นี่ก็ไม่ยอม เล่นกันด่ากัน เฟซบุ๊ก นะโพสต์ด่ากันไปไอ้คนนี้ที่เป็นคนที่สองที่ลองมาปุ๊บก็ ไปหาทนายขึ้นศาล ว่าเขาเอารูปของเขามาประจานอย่างงู้นอย่างนี้ มันก็ผิดกฎหมายผลผลจะท้ายพอขึ้นศาลปุ๊บคนที่ที่เอารูปของเขาไปประจานแล้วด่าเนี่ย ในช่องทางเพจและเพจบางคนก็ช่วยคนนี้คนนี้นี่นะที่ต่างประเทศอ่ะ เอานี่เพื่อนฉันฉันช่วยเธอเอง มันเป็นสิ่งที่ทำให้คน เพจน่ะมันดีนะ โซเชียลมันดีนะความรู้ต่างๆมันก็สามารถทำร้ายคนได้ด้วย นะครับผมอันนี้ต้องควรระวังนะครับในจุดนี้นะครับผมเพราะฉันดู หาข้อมูลโอเคแต่ไม่ใช่ว่าคุณมาหาแล้วมาด่ากันอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ทำให้คนอื่นชื่อเสียงพังหมดแล้วก็คนดีๆก็พังไปด้วยเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าไปหาทำคนที่รู้คือคุณ ว่าคุณทำอะไรบ้างคนอื่นอาจจะไม่รู้ตามคุณก็ได้แต่คนที่รู้คือคุณว่าคุณทำผิดอะไรบ้างเนี่ยเพราะคนที่ทำผิดเขาไม่พูดนะ <coughs> อ่ะต่อครับผม
ค่ะก็คนที่เขาทำร้านอาหารด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะหรือคนที่เปิดร้านนวดจริงๆนะคะไม่แอบแฝงไม่ขายตัว
อืม
ก็คือพวกเขาเหล่านั้นก็คือเป็นการโฆษณาประเทศไทยนะคะอย่างน่าภาคภูมิใจค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่กับ ให้คุณแบบคอยใส่ร้ายป้ายสีทำให้คนไทยดูต่ำดูต่ำต้อยในสายตาของชาวโลกค่ะ
อืม อืม ครับผมถามว่าขวัญ สมมติว่าขวัญมีร้านอาหาร
ค่ะ
ที่ต่างประเทศนะ แล้วคนมีอิจฉาขวัญอ่ะแล้วขวัญทำดีที่สุดละ
ค่ะ
ขวัญคิดยังไง
ก็ถ้าเป็นหนูหนูก็ไม่สนใจอ่ะ
ไม่สนใจแต่บางครั้งมันนั่งกินนะอย่างนี้อาหารไม่ดีอย่างนี้อาหารไม่ดีอย่างนี้อาหารนี่บางคนเขาไม่สนใจคนไทยเราก็ถูกต้องบางคนก็เอาฝรั่งเป็นหลักเพราะอะไรคนไทยเรื่องมาก <coughs> ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
คนไทยบางคนอยู่ต่างประเทศเรื่องมากจริงๆอันนี้ไม่ดีนะอันนี้ไม่ดีนะอันนี้ไม่ดีนะแต่บ้านตัวเองอ่ะบ้านเหมือนขยะเลย
อืมใช่
สกปรก ไม่มีที่ต้องแกวกเนี่ยกวาดเนี่ยออกไปเนี่ยต้องมีที่เดินอ่ะบ้านเสื้อผ้าไปข้างนอกแต่งตัวสวยงามปิ้งเลยนะแต่บ้านตัวเองขยะชัดๆก็มีอันนี้เรื่องจริงนะแต่บางคนก็แต่งตัวดีแล้วก็บ้านสะอาดก็มีนะแต่บางคนอ่ะซกมกอ่ะถ้าพูดอย่างนี้เลยอ่ะ เป็นอย่างนั้นเลย แต่ดูดี <coughs> ดูดีทุกอย่างแต่กลับกลายว่าตัวเอง ไปว่าคนนู้นคนนี้แต่ดูตัวเองดูตัวเองก่อนว่าตัวเองดีหรือยังเพราะฉะนั้นผมผมฝากเตือนว่าคนไทยต้องรักใคร่กัน ที่อยู่ต่างประเทศไม่ใช่มามาทะเลาะกันนะครับมีปัญหาคุยกันด้วยเหตุผลแต่ไม่ใช่ว่ามาแล้วทะเลาะกันทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วก็จะมาจ้างผม มาเดินเรื่องให้ <coughs> ฟ้องคนนี้ฟ้องคนนี้ผมไม่มีเวลาฟ้องครับอันนี้เราไม่รับทำนะบอกไปก่อนแล้วขวัญแจ้งผมเตือนนะถ้าใครมาแบบเนี้ยแจ้งความคนนี้ได้ไหมแจ้งได้ไหมเขียนจดหมายนะเราไม่ทำนะ
ค่ะ
นะเอาต่อครับ
ค่ะก็ต้องถามตัวคุณเองนะคะว่าทำไปเพื่ออะไรเนาะเพื่อ
อือ
เอ่อลดคุณค่าของคนอื่นแล้วก็ทำให้ตัวเองดูสูงขึ้น นะคะก็ต้องตื่นได้แล้วค่ะเพราะว่า
อืม
คุณแพ้ทุกอย่างเนาะแพ้ความจริงแพ้ความสำเร็จของคนอื่น
อ่า อืม
และก็ที่น่าสมเพชที่สุดนะคะก็คือการแพ้ตัวตนของ ตัวเองในทุกวัน
คือเขารู้อยู่แล้วว่าไอ้คนที่เขาขยันทำมาหาเงินน่ะ เขาไม่สนใจคุณหรอกว่า ยังไงบ้างเขาทำมาหาเงินเขาขยันแต่คนขยันเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้ความภูมิใจของเขาเขาไปเรื่อยๆแต่คนไม่ขยันมันก็อยู่บ้านเฉยๆ <coughs> พอรู้แล้วว่า เขาดีกว่าก็เกิดความอิจฉาขึ้นนะครับแต่คนที่ขยันเขาไม่สนใจจุดนี้เนี่ย เอฟ ซี นะ ใครจะว่าหมูหมากาไก่คนขยันเขาไม่สนใจเขาทำต่อไป ร้านนวดร้านอาหารอะไรต่างๆเขาไม่มีอะไรสนใจแต่คนที่ไม่มีอ่ะ เขาจะสนใจว่าทำไมเขาจะมีดีกว่าเรา แล้วคนนี้ไม่ทำไมเขาไม่มีดีเพราะอะไรอันนี้คือจุดเป้าหมายเขาจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง <coughs> ครับผม <coughs> ผมขอน้ำแก้วนึง
ค่ะก็ คนที่เขาสู้ชีวิตจริงๆนะคะเขาไม่มีเวลาที่จะอิจฉาใครค่ะเขาขยันเก็บเงินเลี้ยงลูกค่ะดูแลครอบครัว
ครับ อ่า อ่า
ส่งเงินกลับไทยนะคะแล้วก็เขาไม่ต้องการทำให้คนอื่นเดือดร้อนรวมถึงไม่ต้องการเหยียบใครเพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้นค่ะ
อืม อืม ครับ
ค่ะก็ตรงข้ามกับคนที่ขี้อิจฉาเนาะก็คือไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันค่ะ
เนาะ ฮะ ฮะ
แต่กลับจ้องทำลายคนอื่นนะคะ
อืม
คุณไม่ได้ล้มเหลวเพราะใครนะคะแต่คุณล้มเหลวเพราะว่าความคิดต่ำๆของตัวคุณเองนะคะ
ถูกต้อง
ค่ะก็ ก็ ก็สมควรที่ต้องหยุดนะคะก่อนที่ชีวิตของตัวเองจะพังมากกว่านี้นะคะ
ต้องครับผมเนาะอันนี้จากบริษัทเรานะครับผมที่ความปรารถนาดีจากทางบริษัทคุณชัยไทยปราตุง ที่เราให้จะสังเกตว่าผมมีคอนเทนต์ใหม่ๆเรื่อยๆตอนเช้าๆเนาะแล้วคนติดตามเยอะมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
<coughs> ติดตามเยอะมากเราหาเอาความจริงมาพูดนะครับแล้วเราเอาความจริง ในสังคมเมียฝรั่งนะครับที่เราประสบ มาแล้วก็ส่วนมากจะจ้างเราเนี่ยจ้างเราให้มา ขอบคุณมากครับ จ้างเราให้มายังไงมาบูลลี่กันเองผมไม่ทำเนาะเราไม่มีเวลาทำเราสั่งผมสั่งลูกน้องทุกคนว่าถ้าใครมาจ้าง ให้เราเนี่ยมาเขียนจดหมายแจ้งความให้ให้เรามาเขียนจดหมายให้คนนี้ทำชื่อเสียงเสียหายทางเราไม่รับทำเราไม่มีเวลามากขนาดนั้นนะครับเพราะเราก็มีงานของเราเยอะอยู่แล้วครับผมเนาะเรื่องไร้สาระเราไม่ทำเพราะฉะนั้นคุณไปอยู่ที่นั่นนะครับต่างประเทศทำเพื่ออะไรเพื่ออนาคตตัวเองเนาะ เนาะคุณไปอยู่ที่นั่นแล้วเพื่ออนาคตตัวเองอ่าเราไม่สนใจเรื่องอิจฉาแต่เรามาพูดให้เพื่อประสบการณ์ให้ เอฟ ซี บางคนที่อยากจะอยู่ต่างประเทศและเราทราบว่าตอนนี้อยู่ได้แล้วในการเรื่องอิจฉาคุณไปที่นั่นเพื่ออนาคต <coughs> เพื่ออนาคตของคุณเองนะครับไม่ใช่ว่าคุณไปเพื่อความอิจฉาเพราะว่าความอิจฉาเนี่ยไม่ทำให้คุณดีขึ้นหรอกมีคุณจมลงจมลงข้างล่างคุณไปที่นั่นเพื่ออนาคตของตัวเองนะ ตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนดูแลครอบครัวให้ดีสุดอันนี้ก็ประมาณนี้เลยกัน
ค่ะ
เป็นไงบ้างขวัญ ฟังแล้ว
ก็ ถือถือว่าดีค่ะเอามาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าบางคนก็คือด้วยความที่เขาไม่ทำงานใช่ไหมคะ
อืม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 
อ่าก็คือรอแต่สามีอย่างเดียวเขาก็มีเวลาว่างว่างเกินไป
อืม ว่างเงินไปไม่มีอะไรทำใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะก็เห็นเพื่อนอะไรโพสต์ดีเขาหน่อยก็ตัวเองไม่ได้มีอย่างนั้นก็อิจฉา
อืม อืม อ่า
นั่นแหละค่ะ
นั่นก็เรามาพูดให้ประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็ว่าเฮ้ยไปหาอะไรทำไป ดีสุดหางานทำเป็นแม่บ้าน
ค่ะ
ทำนู่นทำนี่ไปไม่ต้องอิจฉาชาวบ้านไร้สาระนะครับผมประมาณนี้กันโอเคขอบคุณมากครับอ่ะภาษาเหนือมาครับผม
ก็ขอบคุณเจ้า เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามคุณชัยนะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดคุณชัยเนาะก็ทางทีมงานก็ขอให้คุณชัยนะคะ
อ๋อ
สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณมากไอแค่แค่เนี่ย
<laughs> ค่ะก็ร่ำรวยไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณ
ฮะ ครับ
เอฟ ซี นะคะที่สนับสนุนนะคะทีมงานคุณชัยนะคะตอนที่เป็นบริษัทคุณชัยไทยบาลตุงจำกัดนะคะ
ครับ ครับ อ่า
ก็ ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่สนับสนุนกันแบบนี้ก็ขอให้สนับสนุนกันแล้วก็ติดตามรับชมรับฟังของคุณชัยแบบนี้ไปตลอดนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับครับสวัสดีครับผม